สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ พื้นที่หนึ่งไร่อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางเลยนะคะ ทำเลดีสามารถเปิดกิจการการค้าขายได้นะคะ ขายของหน้าบ้านได้เลยค่ะทุกท่าน ราคา เก้าแสน บาทนะคะ ได้ทั้งบ้านและที่ดินหนึ่งไร่นะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง ตัวบ้านมีสองห้องนอนค่ะ น้ำไฟพร้อมนะคะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ อยู่ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน เดินทางสะดวกสบายค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เก้าแสน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน อยู่ที่ตำบลหนองยะไซ อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ